สวัสดีค่ะ จากช่อง Ribbon by Bua นะคะ วันนี้เราจะมาทำดอกไม้ลายแบบนี้นะคะ เป็นลายน่ารักนะคะ สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ค่ะ ลายนี้เราจะใช้ริบบิ้น4เส้นนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีกรรไกร มีแหนบ มีเหรียญนะคะ ริบบิ้นที่ใช้ทำก็แล้วแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะ ตัวนี้เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์2ค่ะ ตา TW ขอบทองนะคะ แบบนี้นะคะ โดยเราจะตัดริบบิ้นมา4เส้นนะคะ ตัดความยาวอยู่ที่ 95 เซนติเมตรนะคะ พับครึ่งริบบิ้นลงมาแบบนี้เลยนะคะ ตัดปลายแหลมทั้ง2ด้านเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะพับเอาริบบิ้นด้านขอบทองนะคะ ไว้ด้านในนะคะ เอาขอบทองไว้ด้านในแบบนี้ เอาด้านที่ไม่มีลายนะคะ ไว้ด้านนอกแบบนี้นะคะ พับครึ่งแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราจะขึ้นฐาน4กันนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ เส้นที่2คล้องเส้นที่1นะคะ เส้นที่3คล้องเส้นที่2นะคะ เส้นที่4นำริบบิ้นสอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะ แล้วล้วงเอาริบบิ้นเส้นที่3เข้ามาในห่วงแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ดึงให้กระชับนะคะ แบบนี้นะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะ เราก็จะมาขึ้นฐาน8นะคะ พับริบบิ้นเส้นด้านล่างตรงนี้นะคะ เฉียงขึ้นมาด้านบนค่ะ ด้านล่างขวามือแบบนี้นะคะ พับเฉียงขึ้นมา ด้านบนแบบนี้นะคะ เส้นด้านบนนะคะ พับเฉียงลงมาด้านล่างแบบนี้เลยค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างซ้ายมือนะคะ นำปลายริบบิ้นนะคะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ เพื่อล็อกริบบิ้นนะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้กระชับนะคะ รีดให้เป็นรอยนะคะ แบบนี้เลย เราจะได้ฐาน8แบบนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะจับริบบิ้นขึ้นมา4เส้นนะคะ ริบบิ้นเส้นที่1ค่ะ แบบนี้นะคะ เส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะ เส้นที่3ทับเส้นที่2นะคะ เส้นที่4ทับเส้นที่3นะคะ ริบบิ้นทับกันด้านบนอยู่4เส้นแบบนี้นะคะ ด้านล่างเราก็จะมีริบบิ้นอยู่4เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราจะวางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ เส้นด้านในตรงนี้นะคะ วางลงมาค่ะ ตรงนี้เลยระหว่างกลางตรงนี้นะคะหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับ ด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนลงมาค่ะ หยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ วางริบบิ้นเส้นด้านบนนะคะ ลงมาค่ะหยิบเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ ริบบิ้นเส้นด้านล่างเขาก็จะหมดแล้วนะคะเขาจะมาโผล่ตรงนี้นะคะ โผล่ด้านหลังตรงนี้4เส้นด้านบนนะคะจะมีริบบิ้นอยู่4เส้นเราจะให้เขาเหลือแค่3เส้นนะคะ จะให้ริบบิ้นด้านบนเหลือแค่3เส้นเราจะวางเส้นนี้นะคะ วางลงมาระหว่างกลางตรงนี้เลยค่ะ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ ยกริบบิ้นขึ้นมาค่ะใช้มือซ้ายเราช่วยจับไว้แบบนี้ เราจะดันริบบิ้นตรงนี้นะคะออกมาแบบนี้ค่ะ ออกมาแบบนี้เลยเราจะริบบิ้น3เส้นตรงนี้สอดเข้าห่วงตรงนี้นะคะตรงที่เราดันออกมานะคะ เส้นตรงนี้ก็วางไว้แบบนี้เลยนะคะไม่ต้องทำอะไรค่ะ ปัด3เส้นที่เหลือไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่1นะคะสอดเข้าห่วงที่1ตรงนี้ค่ะ สอดแบบนี้เลย ดึงค่ะเส้นที่2นะคะสอดผ่านห่วงที่1มาโผล่ห่วงที่2นะคะ สอดผ่านตรงนี้เลยแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3ค่ะสอดผ่านห่วง1ห่วง2มาโผล่ห่วงที่3ตรงนี้นะคะ สอดแบบนี้เลย เราจะได้แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราจะค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะริบบิ้นเขาก็จะยุ่งๆแบบนี้เลย แล้วก็ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันหรือเพื่อนๆจะไล่ดึงทีละเส้นก็ได้นะคะแล้วแต่เพื่อนๆถนัดนะคะ ค่อยๆรวบริบบิ้นเข้าหากันค่ะเราจะได้ลักษณะนี้เลยค่ะ ริบบิ้นจะยังไม่แน่นนะคะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ แบบนี้นะคะ แบบนี้เลยแล้วก็ไล่ดึงค่ะ ไล่ดึงทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะไม่ดึงแรงนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะเราจะได้ประมาณนี้ค่ะ เราจะจับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นนะคะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นนับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ จับริบบิ้นมาไว้ในมือ1เส้นค่ะ นับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3เหมือนเดิมนะคะใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะด้านล่าง จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะนับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาไว้ในมืออีก1เส้นนะคะ นับไป1 2 3วางพาดริบบิ้นหน้าเส้นที่3ใช้มือซ้ายแล้วจับไว้นะคะด้านล่าง เราจะเหลือริบบิ้นด้านบนอยู่3เส้นแบบนี้นะคะ แบบนี้เลยเราจะเอาริบบิ้นเส้นแรกนะคะ ทับเส้นสุดท้ายที่เราพาดมาเมื่อกี้นะคะสอดเข้าช่องตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นสอดเลยนะคะ สอดตรงนี้ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เลยเส้นที่2ค่ะสอดช่องเดิมนะคะแต่เราเบี่ยงให้ริบบิ้นมาโผล่ช่องที่2นะคะถัดจากเส้นแรกนะคะ แล้วก็ดึงค่ะ เส้นที่3นะคะสอดช่องเดิมค่ะแต่เราเบี่ยงให้ริบบิ้นมาโผล่ช่องที่3นะคะ ถัดจากเส้นที่2ไปนะคะแบบนี้เลย เราก็จะได้ ลักษณะนี้เลยค่ะ ริบบิ้นจะยังไม่แน่นนะคะจะยังหลวมๆนะคะเราจะพลิกกลับด้านมาค่ะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้นะคะเราจะไล่ดึงนะคะทั้ง8เส้นนะคะ ใช้มือซ้ายแล้วช่วยประคองไว้ค่ะ ค่อยๆดึงนะคะไม่ดึงแรงนะคะ พอเราดึงกระชับแล้วนะคะเราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะโดยสอดตามแนวนะคะ ให้ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ สอดไปตามแนวริบบิ้นนะคะ1 2 3นะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3ค่ะดึงนะคะ แล้วก็สอดจนครบทั้ง8เส้นนะคะ โดยสอดริบบิ้นไปตามแนวนะคะริบบิ้นโผล่ช่องที่3ค่ะ ทำเหมือนกันเลยนะคะทั้ง8เส้นค่ะ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการสอดเก็บริบบิ้นธรรมดานะคะ พอเราสอดครบทั้ง8เส้นนะคะเราก็ จะค่อยๆไล่ดึงนะคะทั้ง8เส้นให้กระชับอีกรอบนะคะ เราก็จะได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านมาค่ะพลิกกลับด้านมาเราจะมาทำ เกสรนะคะ เราจะมาทำเกสรตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลยเราก็จะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ โดย เราจะโค้งริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ เราจะนับมา3ช่องนะคะ 1 2 3 สอดช่องนี้นะคะ โค้งให้ได้แบบนี้เลยนะคะ โค้งริบบิ้นมาให้ได้แบบนี้ สอดช่องที่3ค่ะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ ตรงนี้นะคะ 1 2นะคะ ตรงนี้ เราก็ดึงค่ะ ดึงหลวมไว้นะคะ ยังไม่ดึงแน่นนะคะ แบบนี้เลย เราจะสอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง8เส้นนะคะ เส้นที่2ที่3ที่4ที่5นะคะ สอดเข้าไปด้านในตรงนี้นะคะ จนครบ8เส้นนะคะ แล้วก็เส้นที่2แล้วก็โค้งตามเส้นที่1เลยค่ะ โค้งแบบนี้เลย โค้งให้ได้ลักษณะนี้นะคะ สอดถัดจากเส้นที่1นะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่2นะคะ สอดแบบนี้จนครบทั้ง8เส้นนะคะ ริบบิ้นเขาก็จะซ้อนกันไปแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย ซ้อนไปด้านหลังแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่3นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นตามเส้นที่2เลยนะคะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดถัดจากเส้นที่2เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ริบบิ้นด้านล่างเขาก็จะโผล่ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ แบบนี้เลย แบบง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่4ค่ะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่3เลยค่ะ โค้งให้ได้ลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เลย สอดถัดจากเส้นที่3นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ริบบิ้นตรงนี้เขาก็จะซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ8เส้นค่ะ ตรงนี้นะคะ แบบนี้นะคะ เส้นที่5นะคะ แล้วก็โค้งตามเส้นที่4เลยค่ะ โค้งมาแบบนี้ แบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย สอดถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ช่องสอดจะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ริบบิ้นโผล่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ เส้นที่6นะคะ แล้วก็โค้งริบบิ้นตามเส้นที่5เลยค่ะ โค้งให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ช่องสอดก็จะอยู่ด้านในนะคะ ถัดกันไปเรื่อยๆนะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็สอดริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เลย เส้นต่อไปค่ะ เส้นที่7ค่ะ แล้วก็โค้งริบบิ้นมาให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ช่องสอดเขาจะอยู่ด้านในตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย แล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ดึงนะคะ ริบบิ้นเขาจะซ้อนด้านหลังนะคะ ตรงนี้เลย ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะคะ เส้นที่8นะคะ โค้งตามเส้นที่7เลยค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็สอดด้านในนะคะ ช่องสอดเขาจะถัดกันไปอยู่ด้านในนะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงค่ะ แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้กระชับนะคะ ทั้ง8เส้นนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ ไม่ดึงแรงนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็ไล่ดึงนะคะ ไล่ดึงให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ ดึงให้กระชับนะคะ เราก็ จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะได้ประมาณนี้ จากนั้นนะคะ เราก็จะพลิกด้านกลับมาค่ะ พลิกด้านกลับมาสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเราจะสอดตามแนวนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3นะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยค่ะ แบบนี้เลย ดึงนะคะ สอดเก็บริบบิ้นธรรมดาค่ะ สอดจนครบทั้ง8เส้นนะคะ สอดไปตามแนวของริบบิ้นเลยนะคะ ริบบิ้นโผล่ช่องที่3ค่ะ แล้วก็ ไล่ดึงนิดนึงค่ะ ไม่ดึงแรงนะคะ ค่อยๆดึงนะคะ แบบนี้นะคะ พลิกกลับด้านนะคะ พลิกกลับด้านมาเราจะได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย จากนั้นเราจะมาทำกลีบตรงนี้นะคะ กลีบแหลมตรงนี้นะคะ เราจะทำแบบง่ายๆนะคะ ขั้นตอนไม่ยากนะคะ จับแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มเส้นนี้นะคะ เพื่อนๆจะเริ่มเส้นไหนก่อนก็ได้ แล้วก็ จะโค้งให้ได้ลักษณะนี้นะคะ โค้งริบบิ้นมาให้ได้แบบนี้เลย พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ ให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ช่องตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงนะคะ แบบนี้เราจะได้กลีบแหลมประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้เลย เส้นที่2เราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ค่ะ พับปลายริบบิ้นมาให้ได้ลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย สอดช่องด้านหน้าเลยนะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะ ด้านในตรงนี้นะคะ สอดจนครบทั้ง8เส้นนะคะ ทำแบบนี้ทั้ง8เส้นค่ะ เราจะได้กลีบประมาณนี้ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่3ค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นให้ได้ ลักษณะนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าค่ะ แบบนี้นะคะ ดึงให้ปลายแหลมแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้ พับปลายริบบิ้นลงมา แบบนี้นะคะ สอดตรงนี้เลย แล้วก็ ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมแบบนี้ค่ะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้ สอดช่องด้านหน้านะคะ แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้านะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ จะได้ประมาณนี้ เส้นที่7นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาแบบนี้นะคะ สอดด้านหน้านะคะ ตรงนี้เลย แบบนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปนะคะ เส้นที่8นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ พับปลายริบบิ้นลงมาค่ะ สอดนะคะ ช่องด้านหน้าตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ดึงให้ปลายแหลมนะคะ เราจะได้ลักษณะนี้นะคะ จะได้กลีบลักษณะนี้เลย จัดกลีบให้เท่ากันค่ะ จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาทำกลีบนะคะ ด้านนอกนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ กลีบด้านนอกกันค่ะ จะทำแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็จะจับตะแคงแบบนี้นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยลักษณะนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้เลย ริบบิ้นโผล่ด้านล่างนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ให้ปลายแหลมนะคะ เราจะได้กลีบลักษณะนี้ค่ะ แบบนี้เลย เส้นที่2นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แบบนี้นะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลยค่ะ เส้นที่3นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอด ตรงนี้นะคะ เส้นที่4ค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอด เส้นที่5นะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็ สอดนะคะ แบบนี้เลย จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอด ตรงนี้เลย แล้วก็ดึงนะคะ เส้นต่อไปค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ แล้วก็สอดช่องด้านหน้าตรงนี้เลย แบบนี้นะคะ จะได้กลีบประมาณนี้ เส้นสุดท้ายค่ะ พับริบบิ้นไปทางขวามือ ม้วนให้ได้เป็นกรวยนะคะ สอดช่องด้านหน้าตรงนี้ค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ดึงกลีบนะคะ จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ดึงกลีบจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ พอเราได้กลีบที่เท่ากันแล้วนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ โดยเราจะจับตะแคงแบบนี้นะคะ ถ้าตรงนี้เด้งขึ้นเราก็ดึงนิดนึงนะคะ พับ แล้วเราก็สอดนะคะ ใช้แหนบช่วยดึงนะคะ ริบบิ้นจะโผล่ตรงนี้นะคะ ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ เส้นต่อไปนะคะ ดึงนิดนึงค่ะ พับ แล้วก็สอดนะคะ ดึงนะคะ พับ สอดนะคะ ริบบิ้นเด้งแล้วก็ดึงนะคะ แล้วก็พับสอดนะคะ ดึงนิดนึงค่ะ พับ สอด ดึงนิดนึงนะคะ พับ สอดนะคะ ดึงนิดนึงค่ะ พับ ด้านหลังเราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย พลิกกลับด้านมาดูกลีบด้านบนนะคะ ว่ากลีบของเราเท่ากันหรือเปล่านะคะ แล้วก็จะได้กลีบประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะเราก็จะตัดริบบิ้นส่วนเกินเลยค่ะ ใส่เหรียญที่หลังนะคะ เราก็สามารถดันเหรียญเข้าไปแบบนี้นะคะ แบบนี้เลย สามารถทำตัวเปล่าไว้ได้นะคะ สามารถใส่เหรียญที่หลังได้ แล้วก็ จะได้ดอกไม้แบบง่ายๆสวยๆนะคะ ขั้นตอนการทำไม่ยากนะคะ ลองไปทำตามดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ